สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่ติดตามรายการพี่น้องที่ชมรายการที่รักทั้งหลายครับ ก่อนอื่นผมขอชุกรต่ออัลลอฮ์และเชิญชวนให้ท่านพี่น้องเนี่ยนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ตลอดเวลา เพราะว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเรามาครับ พี่น้องครับมีสมัยหนึ่ง ก่อน สมัยเปอร์เซียเนี่ยกำลังรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ สมัยรุ่งเรืองนะครับเขาดูถูกอิสลาม เขาเยาะเย้ยอิสลามเขาดูถูกคนที่เป็นมุสลิมนะครับพี่น้อง มีวันหนึ่งกษัตริย์เนี่ย ต้องการที่จะออกไป ไปล่าสัตว์ แล้วก็สั่งลูกน้องบอกว่าอย่าให้เห็นมุสลิมนะ อย่าให้มุสลิมเดินผ่านมาทางนี้นะ ขณะที่ กำลังเดินทางไปก็ไปเห็นมุสลิมคนหนึ่ง เห็นมุสลิมนะสัญลักษณ์ก็คือพวกสารบัญ แล้วก็ใส่โต๊บยาวๆเดินอยู่ริมถนน ก็บอกอ้าวเห็นมุสลิมแล้วไปจับมันมาสิ ไปจับมันมาสิ เขาก็ไปเชิญ อาเลมอุลามะคนนี้ซึ่งเดินอยู่ริมถนนเนี่ย มาพบกษัตริย์ พอมานั่งอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ถามว่าคุณกับหมาฉันเนี่ยใครดีกว่ากัน ตัวคุณเนี่ยกับสุนัขฉันเนี่ยใครดีกว่ากัน อาเลมอุลามะท่านนี้บอกว่า ยังตอบไม่ได้หรอกครับตอนนี้ ต้องรอให้ตายก่อนถึงจะตอบได้เขาบอกโอ้รอตายไม่มีทางเราเอาตอบเดี๋ยวนี้เลยคุณกับหมาฉันเนี่ยใครดีกว่ากัน อุลามะท่านนี้ตอบดีก็บอกว่าถ้าฉันตายในสภาพที่ฉันไม่มีอีมาน สุนัขท่านดีกว่าฉัน สุนัขท่านดีกว่าฉันถ้าฉันตายในสภาพที่ฉันไม่มีอีมาน แต่ถ้าหากว่าฉันตายในสภาพที่ฉันมีอีมาน ฉันดีกว่าสุนัขท่านแน่นอน กษัตริย์ไม่เคยได้ยินคำว่าอีมานได้ยินแต่ว่า หญิงโสเภณีได้ยินแต่ fucking ทำซีนานอนกับผู้หญิงโดยไม่ได้แต่งงานได้ยินแต่ว่า dancing เต้นรำได้ยินแต่ว่าอะไรนะ music ดนตรี นะครับแล้วก็ singing ร้องเพลงได้ยินแต่เรื่องไม่ดีหมดเลยทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินคำว่าอีมาน ก็สงสัย คุณถ้าคุณตายในสภาพที่มีอีมาน คุณดีกว่าสุนัขฉันอธิบายยังไง พี่น้องครับเขาว่าเอางี้ดีกว่าตอนนี้ฉันไม่ว่างเอาไว้วันหลัง เข้าไปหาฉันในพระราชวัง ก็ต่อมาครับ ผ่านไปสักสามสี่เดือนอุลามะคนนี้ก็เข้าไปเขาเชิญไปไง สนใจเรื่องอีมาน เข้าไปสอนติดต่อกันประมาณสักสองสามเดือน รับอิสลาม กษัตริย์ที่แอนตี้อิสลามนะพี่น้องครับ อุลามะคนนี้เข้าไปสอนคำว่าอีมานอย่างเดียวนั้นเพิ่งเปิดหูเปิดตา ฉะนั้นคนที่มีอีมานก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองใครเป็นผู้สร้างตัวเอง โอ้ถ้ารู้ว่าใครเป็นผู้สร้างตัวเองคนนั้นเป็นคนที่มีอีมานใครเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าแผ่นดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์กลางวันกลางคืนสร้างมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหลายคนนั้นเป็นคนที่มีอีมาน เรียนกันประมาณ สามสี่ เดือนครับและกษัตริย์องค์นี้ก็รับอิสลามใช่ไหมที่ผมนำมาเรื่องนี้มาเนี่ยผมไม่จะคิดเองนะครับมรณาอบุลฮัสซันอธิการบดีมหาวิทยาลัยผมนี่เขียนในตำราเอาไว้ ท่านพี่น้องครับ คนที่นึกถึงอัลลอฮ์เยอะๆเนี่ยดีหรือไม่ดีดีครับ วันนี้ผมฝากหะดีษนะครับนบีสอนอย่างนี้นะครับบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด บอกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าลาตะดะอูอะลาอัมฟุซิกุมท่านทั้งหลายอย่าขอดุอา ตำหนิตัวเอง อย่าขอดุอาตำหนิตัวเองเวลาไม่สบายหรือว่ามีความเครียดเกิดมาเดือดร้อนเข้ามาอย่าขอดุอาทำลายตัวเอง อิลลาบิคอยริน นะครับ นอกจาก ต้องขอดุอาให้พบกับความดีเท่านั้น ลาตะดะอูอะลาอัมฟุซิกุมอิลลาบิคอยริน ต้องขอดุอาให้กับตัวเองในทางที่ดีอย่าขอดุอาทำลายตัวเองนี่นบีสั่ง อย่าเดินตามคนกาเฟรครับพี่น้อง คนกาเฟรที่เราอ่านข่าวมี เฟซบุ๊ก ออกมาในหน้า หน้าอะไรนะหน้าโทรศัพท์แล้วเนี่ยพี่น้องเกือบทุกวันวันละสองรายสามรายสี่ราย ฆ่าคนนั้นยิงคนนี้ตัดคอคนนั้นอัลลอฮ์พี่น้อง หมาเห่าเสียงดังก็ฆ่ากันแล้วพี่น้องเราอย่าเป็นคนแบบนั้นนะครับขออย่าขอดุอาทำลายตัวเองนอกจากขอดุอา ให้เราแต่รับแต่ความดีเช่นร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะ ขอดุอาอัลลอฮ์จะให้ชีวิตบนโลกดุนยาเนี่ยพบกับความดี วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะและขอให้เราพบกับความดีในโลกอาคิเราะห์อย่าขอดุอาสาปแช่งตัวเองพี่น้องอย่าขอดุอาสาปแช่งคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นที่เขาด่าเราพี่น้อง นอกจากคนที่ตำหนิอิสลาม ด่าอิสลามมาขอดุอารวมๆโอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะดัมมิรอาดาอะกะวะอาดาอัดดีน อัลลอฮ์จะโปรดทำลายศัตรูของท่านและศัตรูของอิสลามด้วยเถิดอย่างเงี้ยขอดุอาได้เมื่อเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ย ทำลายอิสลามเหยียบอัลกุรอาน ขอดุอาได้ครับ ต่อมาครับฟะอินนัลมะลาอิกะตะ ยูอัมมินูนะอะลามาตะกูลูนแท้จริงบรรดามาลาอิกะเนี่ยจะกล่าวว่าอามีนตอบรับในสิ่งที่พวกท่านได้กล่าวออกมาแต่ละคำแต่ละคำมาลาอิกะขอดุอาอยู่รับดุอาอยู่จะกล่าวว่าอามีนอามีนพี่น้องถ้าขอดุอาให้กับตัวเอง ทำลายตัวเองมาลาอิกะว่าอามีนพังหรือไม่พัง รวมไปถึงแม่ที่ด่าลูกหน่อยพี่น้อง ขอให้ลูกคนนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ในเรื่องไม่ดีหมดเลยแล้วมาลาอิกะได้ยิน ในเป็นเวลาที่ช่วงมาลาอิกะมามารับดุอากล่าวอามีนแล้วใครพังครับลูกของท่านพัง ไม่ใช่วันนี้ครับอีกสิบปีข้างหน้า ลูกของท่านเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องต้องการเรียนจบปริญญาตรีเรียนศาสนามาต้องการที่จะ เป็นอาเลมอุลามะสอนคนแต่แม่ขอดุอาไว้เมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ ขอให้ลูกคนนี้นะมันมีบรรลัย ให้มีปัญหาเดือดร้อนมาลาอิกะฮ์รับแล้วอามีนอีกสิบปีข้างหน้าสิบห้าปีนะพบกับปัญหาเดือดร้อนลูกท่านตาย ลูกท่านไม่สบายเป็นโรคนู้นโรคนี้แล้วก็เป็นไงครับ ความจริงอะ ลูกของท่านนะสุขภาพดีแต่เนื่องจากแม่ขอดุอาเอาไว้อะ ฉะนั้นอย่าอย่าอย่าขอดุอาทำลายลูกหลานตัวเองอย่าขอดุอาทำลายตัวเองอย่าขอดุอาทำลายครอบครัวตัวเองขอแต่เรื่องดีๆนี่นบีสอนนะครับสอนใครนะ สอนบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีฉะนั้นผมขออ่านดุอาอีกครั้งนะขออ่านหะดีษนะลาตะดอูอะลาอัมฟุซิกุมอิลลาบิคอยริน ท่านทั้งหลายอย่าไปตำหนิ นะครับ ทำลายตัวเองแต่ต้องพูดในทางที่ดีฟะอินนัลมะลาอิกะตะยูอัมมินูนะอะลามาตะกูลูนแท้จริงมะลาอิกะอย่าลืมนะมะลาอิกะรับดุอาปั๊บอามีนพังเลยครับอัลลอฮ์รับดุอาทันทีครับ ดุอาของเราดิบางทีอัลลอฮ์จะไม่รับบางทีเพราะมะลาอิกะขอดุรับดุอาของเราต่างหากขอว่าเราจะรับดุอาคนนี้ด้วยโอ้โหพี่น้องครับไม่รู้เลยอีกสิบปีข้างหน้ามีปัญหาตามมาครอบครัวจะมีปัญหาเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็ขอแต่เรื่องดีๆอย่าขอดุอาทำลายลูกทำลายสามีทำลายภรรยาตัวเองซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟา อยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air